และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แปลงผักปลอดสารพิษตำบลโคกสำราญค่ะ ในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แปลงผักปลอดสารพิษของคุณแม่ประทิน ไปพบกับลูกชายของคุณแม่ประทินกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธีรวุฒิ
สวัสดีครับ
รบกวนคุณธีรวุฒินะคะ แนะนำตัวสักนิดนึงหน่อยนะคะ
ครับ ผมก็ชื่อนายธีรวุฒิ พงษ์ชมพูนะครับ เป็นลูกชายของคุณแม่ประทินนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้เองครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณธีรวุฒิปลูกผักอะไรอยู่บ้างคะ
อ๋อ สวนนี้นะครับเราก็จะมีปลูก พวกแฟงแล้วก็ บวบนะครับ ส่วนข้างล่างเราก็คืออยากให้มีรายได้เสริม เราก็จะปลูกเป็นพวกกะหล่ำ แล้วก็สลัด ครับ
ตรงนี้มีพื้นที่ประมาณกี่ไร่หรือกี่งานคะคุณธีรวุฒิคะ
ก็คือเนื้อที่2งานครับ ก็คือแบ่งเป็นปลูก แฟง1งาน แล้วก็ปลูกบวบ1งานครับ อย่างละ1งาน
ค่ะ แล้วพอจะทราบความเป็นมาในการมาปลูกผักในที่ตรงนี้ไหมคะว่า เป็นมายังไงถึงได้มาปลูกผักในส่วนนี้อะค่ะ
เริ่มต้นนะครับก็คือมาจากโครงการของรัฐบาลนะครับ ก็คือเป็นโครงการแก้จนของคนไม่มีที่ทำกินนะครับ ก็คือ ให้คนละ1งานโดย พ่อ1งานแล้วก็คุณแม่1งานก็รวมกันเป็น2งานครับ
ตอนนี้นะคะ ก็รบกวนคุณธีรวุฒินะคะ พาไปเดินชมสวนสักนิดหนึ่งจะได้ไหมคะ
ได้ครับ งั้นเราก็ไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลย
ครับ นี่ก็จะเป็นแฟงนะครับ แล้วก็ก็จะมีลืมแนะนำนะครับ ก็คือมะระขี้นกนะครับ ก็คือที่บ้านชอบทานนะครับ ก็ปลูกแซมไว้ ด้วย
ค่ะ
ก็จะมี บวบ ครับ
อ๋อ แล้ววันนี้ล่ะคะคืออะไร
ต้นบรอกโคลีครับ ต้นเล็ก
อ๋อ เอ๊ะ แล้ววันนี้ทำอันนี้คืออะไรคะคุณธีรวุฒิ
อ๋อ เพื่อที่จะทำให้ บวบของเราตรงครับ และก็สวยครับ
ตรง อ๋อแล้วก็ ยาวๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วถ้าไม่ทำมันจะเป็นยังไงคะบวบเนี่ย
มันก็จะมีลูกมันก็จะมีไม่สวยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้
เป็นงอๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้ตัดแฟงลูกนี้ไปประกอบอาหารของเรา ไปชมกันเลยค่ะว่าจะเป็นเมนูอะไร วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาเยี่ยมชมแปลงผักปลอดสารพิษตำบลโคกสำราญนะคะ แล้วก็เป็นแปลงของคุณแม่ประทิน ผักที่นี่นะคะสวยมากแล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษด้วยค่ะ ที่สำคัญความรู้ใหม่ของดิฉันนะคะ ก็คือการนำถุงเนี่ยมาห้อยเพื่อให้บวบยาวตรงและสวยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเก็บมะกอกเพื่อจะไปทำต้มปลา โอ้